ส่วนท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีบุญมีดวงชะตาดีมีเกียรติมีคนเคารพนับถือมากนะครับ และก็มีมักปัญหาเรื่องคู่ครองหรือไม่ก็อาภัพคู่นะครับ อุปนิสัยของคนวันพฤหัส เป็นคนชอบศึกษาเล่าเรียนชอบธรรมะเป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนเข้มงวดมีจิตใจเอื้อเฟื้ออาทรต่อคนรอบข้างรักสงบชอบความมั่นคง ยึดถือในความถูกต้อง เที่ยงธรรมเด็ดเดี่ยวแต่กลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับ คนวันพฤหัสดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ไม่มีลับลมคมในพูดจาจริงใจจริงจังนะครับแต่เป็นคนที่ค่อนข้างน้อยใจยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีโกรธแล้วใจร้ายใจแข็ง หายงอนยากนะครับช่างคิดช่างระแวง แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรรอบคอบเพราะว่าเขามีประสบการณ์เรื่องร้ายๆมา ประสบการณ์เหล่านั้นจะทำให้เขาเป็นคนที่แกร่งขึ้นและก็รอบคอบขึ้น